ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ชีวิตพลิกขั้นสุด ลงทุนเปิดบริษัทของตัวเองหลังเลิกกับอดีตสามีหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ สำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือว่าติ๊กกนิษฐรินซึ่งปัจจุบันกุ้งพลอยกนิษฐรินอดีตภรรยาของหนุ่มศรรามและแม่ของลูกสาวน้องวีจิและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์และหนุ่มศรรามนั้นได้เลิกลากันไปแล้วด้วยสาเหตุทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นติดการพนันและมีหนี้สินรุงรังจนทางด้านอดีตสามีทนไม่ไหว และดูเหมือนว่าการเลิกลาในครั้งนี้จะเป็นการจบแบบไม่สวยเนื่องจากมีข่าวฉาวต่างๆของทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ซึ่งในตอนแรกทางด้านหนุ่มศรรามถึงขั้นไม่ให้เจอกับลูกสาวอย่างน้องวีจิเลยจนกลายเป็นประเด็นดราม่ากระทั่งมีการคุยกันและให้ทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้คุยกับลูกสาวทางวิดีโอคอลแทนเนื่องจากสถานการณ์โควิดจึงยังไม่อยากให้มาเจอกันด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์พูดแบบไม่อายประกาศจีบอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมชวนออกเดทหลังได้ออกมาโพสต์รูปภาพของอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าวีจิแม่ขออนุญาตจีบป๊าป๊าหนูได้ไหมน่ารักอ่ะผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหมมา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 จุ๊บทีนึงส่งใจให้ I love you ว้าวกำลังใจเยอะเลยเดินหน้าจีบต่อไม่รอแล้วนะล่าสุดทางด้านสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้ออกมาเผยความสำเร็จอีกขั้นหลังเจ้าตัวได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองในชื่อมามาวีจิ CO LTD บริษัทมาม่าวีจิจำกัดพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าตั้งใจทำงานเริ่มต้นจากเล็กๆยังมีภาระอีกเยอะภารกิจ เธอยังไม่สำเร็จจงให้พลังกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆกุ้งพลอยขอบพระคุณพ่อบังเกิดเกล้าพ่อบุญธรรมพ่อแกะพระวัดปากน้ำภาษีเจริญที่คอยสั่งสอนด้วยธรรมะให้เดินในทางที่ถูกที่ควรนะคะแฮชแท็กแม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดู @วีจิเทพิทักษ์เพราะคนนี้ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่คอยช่วยประคับประคองกุ้งพลอยมาตลอดนะคะแฮชแท็กแก้ไขแฮชแท็กใจเย็น